วันนี้มิ้นจะมาแนะนำตัว Full Stand นะคะ หนึ่งจุดห้า ตันยกสูงได้ สองจุดห้า เมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดวิธีการใช้งานกันนะคะ ว่าจะใช้งานแบบไหนนะคะ
ตัวนี้ยกสูงได้สองเมตรห้ายกน้ำหนักได้ที่ตันห้านะครับ ก่อนใช้งานก็ยก safety ขึ้นครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ หน้าจอหน้าปัดจะโชว์ชั่วโมงการทำงานโวลต์แบตเตอรี่ สถานะแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้จะเป็นยกขึ้นครับ ซ้ายขวาจะเหมือนกัน ตัวนี้เอาลง ตัวนี้เดินหน้า อันนี้ถอยหลัง ตัวนี้จะเป็นปุ่มแตะ ตัวนี้จะเป็น safety ในกรณีที่ว่าเราเดินรถถอยหลังแล้วข้างหลังเราเป็นกำแพง รถจะไม่อัดเราเข้ากำแพง มันจะเด้งรถไปข้างหน้าอย่างนี้โอเค แล้วตัวนี้จะเป็น stand ซึ่งตัวนี้จะยืนขับได้ใช้เราลงก็ยืนขับอย่างนี้ เดินหน้าถอยหลัง แบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่แห้ง ก้อนละ หกสิบ แอมป์สองก้อน ร้อยยี่สิบ แอมป์ สิบสอง โวลต์ ตัวนี้เวลาเราชาร์จแบตเราก็ใช้สายสายชาร์จแบตเราจะให้ไปอย่างนี้ เสียบเข้ากับเต้านี่ที่ไหน แล้วก็เสียบเข้ากับไฟบ้านได้เลย เวลาชาร์จแบตก็ปิดสวิตช์ยก safety ขึ้นนะครับ ไม่ต้องเอา safety ลง แล้วก็ชาร์จแบตได้เลย งายาวเมตรสิบห้า ตัวนี้จะใช้เป็นเฉพาะพาเลทตัว E นะครับ หรือว่าพาเลทที่เป็นแบบเปิดนะครับ ส่วนวิธีดูแลรักษา ตัวนี้ร่องเสาจะใช้เป็นจระบี ป้ายไปที่ล้อ ลูกปืนฝั่งนี้สองฝั่ง ป้ายไปทีเดียวแล้วก็กดขึ้นให้สุด เวลาเราจะขยายหรือหุบขาหุบงา ใช้ปลายมือด้านซ้ายยก ยกปลายงาขึ้นแล้วก็สไลด์งาอย่างนี้